สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้อง
โปกก็บ่ให้โปก
ฮะ
โปกก็บ่ให้โปกดึงออกอันไหนก็ได้
แล้วจะเอาอย่างไรน่ะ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 
ถึงมาละ
มาบุญชึ่งบุญชึ่งใช้ของหลีอยู่นี่ ยั่วน้อยยั่วใหญ่อยู่นี่
ตามภาษาเด็กหน่อยไป
อืม
ย่างย่างอะไร
อืม
อาเต้กับแม่กับน้องอีไปก่อนล่ะพี่น้องเอ้ย สุดซ้ายเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิอวยลบขึ้นให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ผู้ ฟาดพี่น้องอ้วนอาเต้อยู่เทิงผู้ผู้ให้เตาหัวผู้สิซูมให้เบิ่งผู้พี่น้อง เอิ้นลงมากับบ่ลง โคตรโพพี่น้องเอ้ยผู้ ส่วนอีหลา บ่ได้ย่านอีหยังจักดีพี่น้องเอ้ย บ่ได้ย่านอีหยังจักดี บืนใช่อย่างเดียว ถ้าได้หาเจ้าขึ้นมานำเขาจะเอาน้ำเจ้าเท่าไหร่ บ่ได้เอาอ่ะ
บ่ได้เอาได้สามคนกูสิเสียเมียว่าไปเผาร้านเขาก็บ่ได้เอา
โอ้
เอาบ่
เล่าละเล่าสิบห้าเล่าสิบห้าพัน
ว่าขึ้นไปโลด
เล่าทางอีร้อยน่ะสิบห้าพัน ธรรมดามันสิบสามพันเนาะเอาสองพัน ฮะ อ้าว ถือซ้ายนี่เข้ามานำซ้ำอีร้อยก็อยู่เทิงหมากสไลเดอร์ผู้อยู่หมาก อยู่เทิงหมากสไลเดอร์ถือไปให้แน่ใจนั่งอยู่ในแคมป์มันเด้ออย่า ของอีร้อย เจ้าอย่าไปให้เจ้าของเขาเลย ไปให้อีร้อยนั่น ลืมถามซ้ำพี่น้องเอ้ยวัน แม่ใช้มันดู คนพี่น้องสุดยอดเลย
ชื่อหยังหรอ
อีหล่าเอ้ย หาแม่ใหญ่ถีบก่อนพี่น้อง แม่ใหญ่ถีบว่าอาบน้ำแล้วจะตามมาทีหลังว่าสั้น แต่ว่าเขาย่างจนสุดซอยเขายังบ่เห็นหน้าแม่ใหญ่ถีบเลย พอยายพามนะตามหาน้องอีนะเอาเอาเสือแขนยาวไปใหายนะพี่น้อง แม่ฉันอยู่ทางใดเด้บัดนี้คนคือมาเยอะแยะแท้เนาะ จะหนีกันไป คนพี่น้อง ไม่ใช่อ่ะ <laughs> สิเมื่อแล้วบ่ สิเมื่อละ โอ้หมอลำเรื่อง
เอาลูก เอาลูกมานอนไว้ในอีแม่
เออ เต็มมาบัดนี้พี่น้องเอ้ย
อยากกินเพอหน่อยเลย
ฮะ
กินเพอบ่เนาะฮะอยาก
ฮะยังบ่ได้กินเรื่อยฮะฮะอีแม่บู้อีแม่อยู่ไสนี่นะ
อ้าว อยู่มุมใดเนาะอีแม่
อ้าวเธอเป็นไผ เธอเป็นไผอะนะ เธอเป็นสันงัวบ่ มีแต่ มีแต่เจอแต่ญาติพี่น้องกันทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย อย่างชวนหาชวนห้ามเอาแล้วก็ถามกัน <laughs> ให้สิพาพี่น้องย่างขึ้นไปทางเทิง เว้าไปผากไปผู้เดียวก็อยากจะเป็นบ้าแหละพี่น้อง
เออผลยังบ่ทันได้มาบ่ เออเจ้า อ่ะเนาะจากสั้นกาถือว่าเอองานมื้อนี้เนาะ เออก็ถือว่าเป็นมื้องามยามดีเนาะคันเมาแล้วก็แมนขึ้นเออสิบเอ็ดค่ำเนาะเออเดือนสิบสองลาวพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะเออถือว่าเป็นมื้องามยามดีเนาะเออถือว่าเป็นมื้อวันพฤหัสเนาะวันที่ยี่สิบสามเดือนเล่าก็เป็นเดือนสิบเอ็ดเนาะถือว่าทางครอบครัว เออของเฮียคงธรรมวงศ์พร้อมด้วยญาติพี่น้องทุกภาคส่วนเออก็ได้จัดงานบุญสังฆทานขึ้นเนาะเออเพราะว่างานบุญสังฆทานนี่ก็เพื่อหยังเนาะเพิ่นว่าก็เพื่อต้อนรับปีใหม่เพื่อเสริมสร้างบุญญาบารมีเนาะเออเติมบุญเติมกุศลสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาต่ออายุเออเสริมสร้างชีวิตให้แก่ตนเองและครอบครัวพี่น้องเฮาก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะ
อันนี้สิเป็นเจ้าภาพงานเพิ่นพี่น้อง
หรือว่าเจ้าถิ่นเจ้าทานเพิ่นว่าก็ถือว่าได้แผ่ผายใหญ่กว้างบรรดาญาติพี่น้องที่อยู่ใกล้และไกลทุกภาคส่วน
ดึงกันไปแหละพี่น้อง
เอาสาม
บ่ได้พักหนาพักหลังอยากไปสาดห่านนะแม่ผัดกุ้มมาห่านนี่
เอาสามดอกหาเนาะ
มาเบิ่งพี่น้อง
แตกเด้อเอา
โอ้
โว้ย
ย <laughs>
แตกใจมันท้องมันฟุ้งเนี่ยที่แหละ
เออโอ้
อันนี้บ่ให้แก้โต้บ่ได้
เอาอีกลูกหนึ่ง ก้าวลูกใหม่ให้ก็ได้สองลูก
ตายแล้วแหละ
อาเต้คือแม่นเท่าวะ
บ่ต้องบ่ถึงทำไมแก้
อยากสาดดีว่าข้ามกันดิ
นี่นี่นี่มา
ฮะ
เอาไหม
เดี๋ยวจังสาดจังหน่อยจังสาด
อย่ามาอย่ามาอย่ามาแตกหนึ่งอ่ะอย่ามาสองอย่ามาพี่
สอง สาม
แต่บ่ของเราน่ะลูก
มันเข่าน้ำกัน
ลูกสีบัวได้ของเราอ่ะ
มันเข่าน้ำกันกับของมันน่ะ
อย่าสวนกันบัดนี้เอาแต่ใส่
มันแม่นบ่เนี่ย หัวมันสาดเป็นกระดอก
เข้าน้ำกันต่อ
โอ้ย
โอ๊ยแห้งๆที่ลูกโอ๊ย
โอ้ยสักแล้วบัดนี้งานขาวแล้ว
ได้กษัตริย์ทำไมตัวเองเอาแต่
<laughs>
สามดอกสีปู เสียสามสิบพันเลย ได้ว่าสามดอกหาบ่แม่นบ่ไปลูกไป
จ้า
ไป
ไปยังไงต่อปะเนี่ยไปเฮ้ยพอเอาซ้ายเอาซ้ายไปลูกงานลูกหลานมาห้ามก็อยากสัตว์บ่ลูกจังหน่อยต่างสัตว์บักหลานนะห้ามสัตว์บ่เป็นนะ
บ่ได้ยัง เพราะว่าดอกของบักหำตัวนั้นดอกสีบัว
กระดอกบังห้ามเลย
สามดอกสีถูกอ่ะ
เราเราเราคาราบ่หายเลย
สามดอกอะไรนี่นี่
ทำดอกสิบพัน ก็ ยืนยืนเกาหัวแล้วนะ
สัตว์บ่ได้ไปไปไปหาสัตว์
เอาเชื้อนั่นก็อยากได้นะเชื้อหมูกระจูดอยู่นั่น
เสือแพนด้าก็มีนี่ เสือเป็นแมว
เออ
เสือเป็นแมวสามดอกสิบห้าพันเสือเป็น
มันจะฮุบเลยบ่ เมื่อไหร่พี่น้อง ดึงอ้ายไปนำ
ได้แม่
เมื่อแล้ว
โอ้โอ้โอ้ยสินะ เจ้าระบาดไปนะ
นี่ คืองามแท้ เมื่อก่อนเฮ้ย
บ่ เสื้อผ้าคืองามเลย
ฮะ
เสื้อผ้าคืองาม
จักมีแต่ตัวงาม
ลายกว่าบ้าน
ๆลายแหละจนหนีกันไปไปจิมหยิบ ล่าสุดพี่น้องเอ้ยเกิบกระเซีย เกิบเบาใจพี่น้อง พาลูกเล่นมากันกระลอก มาเกิบกระหาย ไม่ยังกระหาย
ตามของเวีย
ไม่ยาก
มาใหม่พี่ ละเฮ็ดจังได โน้ ไป อยู่ไกล โอ้ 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 คนงาม สบายดีพี่น้องเอาวันซื้อน้ำกันเด้อ ไปแฟนแม่มันลูก
ได้ได้วีแววอยู่ติรถนะเขานำอยู่บ่
ไผสีน้ำไผบริเห็น
อ้าว
ผมร้อนเขาก็รอมากเขาก็บูจักเพิ่นเขาไปเลย บายดีพี่น้อง
รถหายพี่น้องรถเสีย
ของจอดไว้อยู่ลูกกันเนาะ ผู้หาจอดอยู่ข้างในก็เสียเอง แล้วรถเธออยู่สาย
โอ้เต็งบิบากก็ได้พ่อแม่ให้มาโลดเหยียบโลดมาแต่เฮือนพู ก็คือบ่ไปจอดสมอ
ก็เลยเออเอาขี่เข้ามาพี่มันจะออกได้อยู่ จะออกได้อยู่บ่รถ
เฮ้ ทางนี้ รถมันน่ามาเกลือ
ไม่ใช่เบิ่งว่ะ
จะได้เยอะนะเบ๊
รถยัง
ปลาเผา
ว้ายแดกตากูซะ ไปยัง ไป
เสียงเสียง
เฮ้ย บ่ทันทำทันมืดรถเสียอะไร เยอะเนาะ
เขารอเวลาพวกคนชวนเซนเด้
บ่เมื่อบ่นี่บ่เมื่อบ่นี่ สิอึดบ่ ไปเมื่อ
ไปลัดเฮา
หลัดใจ
ทีแรกสายลัดแล้ว
หลัดบ่นี่นะ
เออ
กูรู้ว่า ก้มขี้ตายังจะมาหลัด ยังนี่นะ
มอใจก็จะอยู่ซอยได้มอใจก็เลย
ไปไป มันแดกบ่ถึงทางลูก
ไป สายลัดพี่น้องจะจะลัดเมื่อกับแม่อาเต้
พี่พี่ทางเมื่อทางพี่ลูก
ทางพี่ทางพี่
เออ ได้พวก
โอ้ย แต่โคบขากก็มาบีบแมบแมบอีก
บาทจ้า
ปะ
ยังดีๆลูก
ของร้อนก็จะกระนำบ่ท่านดอกพี่น้องเพราะว่า
อยู่จะเหม็นเช้าเอาไปถึงไปไหน
จะเอาไปถึงบันได
เส้นทางมันมีเส้นเดียว ไปไปเอาบักเต้นี่ไปปล้นน้ำนี่นี่นี่มันมีดาบนี่
<laughs>
ไปไปติดหลัดโจรถูกไหมลูกเขาหลักหลุดนะหลัดเอามาเป็นดาบไปปาดพ่อรอดไป
ไปไหน
เอามาดาบนั่น
เออบุ้มอย่าถามไปท่อนได้เรามีรถช่องคิงเฮาน่ะรถพ่อแม่ให้มาเฮาต้องย่าง
ไม่เอาสมองยาก
เออ เอาอีกแล้วมาแต่ใช้
ไม่บ่เป็นรถตู้เว้ย
แล่ แล่ตาตีตาลานมาเว้ย แล่ตาตีตาลานมารถพระเชียอีกแล้ว
บอกมา
อันนี้บ่แม่นหัวควันผู้เขาเจ้าโหลดเสียนะพี่น้องหัวควันผู้อันแล่นมาน้ำหลังนี่นะพ่อผู้เพเวหาโหลดหาลาง เฮาก็ตื่นคือกัน คันผู้โหลดเสียก็เสียใจนำพี่น้อง
อุ้มลูกกันอุ้ม บอกก็จะบอกอุ้มลูกว่าว่ากูตั้งแต่บอกซื้อดาบกูว่า
พอแล้วได้อุ้มแล่นพวกเพเวมาว่าโหลดเสีย แท้บ่แม่นโหลดเพิ่นพี่น้องเป็นการเข้าใจผิดถ้าอยากหัวเกิบก็เสียมื้ออื่นเช้าสิมานำเอาเกิบแต่เช้าอีก
กูยันเลือดแต่ห้อยมัน
เราอ่ะเขาเจอเขาลบมาเปลี่ยนมื้อเช้าให้มาเบิ่งเราอ่ะ
ยังเฮิงก็สิลบมาเปลี่ยนที่เขาแล้วไปเลย
รอเบิ่ง <laughs> ไปเมื่อพี่น้อง